เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Palworld นะฮะ อันนี้เราจะมาแนะนำจุดฟาร์มแร่ครับผมอันนี้เราย้ายบ้านมาเมื่อ part ที่แล้วนะครับเพื่อจะมาฟาร์มตรงจุดนี้ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะผมมาปักฐานไว้ตรงนี้เลยโอเคก่อนเราจะไปหาจุดฟาร์มครับทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือไอ้เจ้าเต่าตัวนี้ครับเพราะว่าน้องไถฟาร์มให้เราอย่างนี้เลย เราไม่ต้องลำบากไปตีเองนะเพราะว่าน้องตีแบบ auto ครับ แล้วก็หาตัวมาขนนะ หาตัวมาขนใส่กล่องพวกนี้นะครับแล้วก็ มันก็จะมาอยู่ในกล่องอันนี้เลยแล้วเราก็ craft ได้ตามสบายใจชอบเลยครับส่วนน้องเต่านี่นะครับหาไม่ยากครับผมมันจะ ไปเกิดตรงข้างบนนู่นเลยครับมันเป็นโซนร้อนนะทุกคน ก็ก่อนที่เราจะไปครับทุกคนเราต้อง craft เจ้าสิ่งนี้ก่อนนะ นี่ชุดนี้ครับทนความร้อนถ้าเราไปแบบชุดธรรมดาเราจะเกิดอาการร้อนครับทุกคน เราจะร้อนมากๆแล้วเราก็จะตายนะเลือดเราจะลดไม่หยุด มาเดี๋ยวเราไปบริเวณนู้นกันเลยครับโอเคครับแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึง อ่ะ ผมจะลองถอดเสื้อดูครับ นี่ ตอนนี้ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่อุณหภูมิเริ่มลงแล้วครับ ดูขีดร้อนแต่ยังพอทนได้นะทุกคนเป็นเพราะว่าผมมีเสื้อนี้ครับ ชุดชั้นในกันร้อนนะมันกันได้ระดับหนึ่งแต่ก็ ถ้าไปโซนข้างในอีกผมว่าน่าจะร้อนกว่านี้เพราะฉะนั้นใส่ชุดครับ แล้วหลอดตรงนั้นก็จะหายไปทันที <laughs> หลอดตรงนั้นต้องหายไปทันทีนะแล้วเราก็จะถึกขึ้นด้วย โอเคเรามาหา monster เลยครับ monster ตัวที่เราจะจับก็คือเจ้าเต่านะหรือไหนเราก็มาครับแล้วก็เราสามารถเคลียร์เจ้านี่ได้นะเพราะว่ามัน drop ไอ้น้ำมันครับผม เป็นส่วนประกอบในการ craft นะ เราฆ่ามันได้ครับหรือเราจะจับมันก็ได้ นี่ บวกมันไป จับไปกัน เรามีภารกิจต้องทำครับ10ตัว เพราะฉะนั้นเราจะจับน้องไปก่อน โอ้โหไอ้เจ้ากวางตัวนี้มันกระโดดสูงมากเลยนะ แทบไม่ต้องเปลี่ยนตัวบินขึ้นมาเลย ดูดิ เฮ้ย มีรูปปั้นอานูบิสว่ะ ที่นี่มันมีอานูบิสเหรอวะ เอ้า มีจริงว่ะอานูบิส เอากระสุน skill นี้เลย นี่ skill หมู่โคตรโหดอะ นี่ครับเจอโจทย์เปิดไปแล้ว จับยากหน่อยนะทุกคน แนะนำให้ใช้บอลตั้งแต่สีเหลืองขึ้นไปนะ เพราะว่าน้องดื้อมากเลย เจอตัวแล้วครับ เปิดไปก่อน ยิงไปเลย ปั๊บ จับเลย ค่อนข้างจับยากนะ นี่ไง ขนาด บอลเหลืองผมเตรียมมาเยอะนี่ ยังจับแบบไอ้นี่เลยนะจับยากอยู่ ได้ในทีเดียวคงไม่ง่ายเสมอไป บ้างานว่ะเฮ้ยเจอตัวดีแล้ว สุดจัด เจอตัวดีครับ โอ้โหเดี๋ยว ยิงไม่ได้แล้วเนี่ย damage ไม่ถึง อุ้ยเอ้าตายเลยเหรอ ปั๊บ จับเลย ตรงนั้นมันนัวกันอยู่อะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปแจม โอ้ยังอีก ยิงไปก่อนได้โอวะยิงไปเลย โอ้ยถึงมาโอ้โหเลย เสียดาย แจมหน่อยแจมหน่อย จับเลยตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ตายเปล่าวะ โอ้โหไม่เหลือ ลากหัวคมๆอุ้ยว่องไวซะด้วย เอ้า โอ้โหโอ้โหดีนายกันใหญ่เลย โอ้ โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่คนไม่ได้พี่ไม่ได้ยิงหนู ไอ้พวกนี้มันจะวิ่งมาใส่เราทำไมวะเนี่ยชิบหายแล้ว เดี๋ยว นี่ไงนี่ไงระเบิดอะไร นี่ครับ ดาบนี้นะทุกคน damage 525พอดี craft ได้ ผมก็ฟันเราไม่ต้องใช้หมูต่อไปครับนี่เราสามารถฟันแบบสดได้เลย ฟันโคตรแรงบอกเลย ฟันแรงมาก เดี๋ยวเราจะไปลองฟัน monster ให้ดูครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ ปั๊บไม่ถึง 1,000 800เอ้าไอ้นี่ไม่ตาย นี่ แรงมากครับ โคตรโหด โคตรโหดเลยนะ โอเคครับหลังจากที่เราได้น้องเต่ามาแล้วต่อมาผมก็จะมาแนะนำนะครับ จุดฟาร์มแต่ละที่นะว่ามันมีที่ไหนบ้างแบบขั้นเริ่มต้น ถึงขั้นแบบกลางๆจับมาหลายๆตัวก็ดีครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอามาวางตามฐานอย่างเงี้ยครับ นี่อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับทุกคน จุดที่ผมวางฟาร์มเอาไว้ จุดแรกคือจุดนี้ครับจุดด้านล่างนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นมานิดนึงอยู่ตรงบอสตัวเกือบแรกๆก็จะเป็นบ้านหลังนี้ครับตรงนี้เลย ก็จะมีจุดฟาร์มแบบอัตโนมัตินะ นี่บ้านนี้ผมก็ใส่เต่าไว้เยอะซะหน่อย นี่ครับมอนสเตอร์ประมาณนี้เลยที่ผมใส่เอาไว้มีอานูบิสด้วยนะช่วยเร่งความเร็วสัก นิดนึงครับ นี่ฟาร์มกันยับยับผลแรกแล้วน้องก็จะเอามาใส่ในกล่องนี้ครับ นี่166อันโดยที่เราไม่ต้องมาทำอะไรที่นี่เราแค่มาเก็บเฉยๆนะ แต่ว่าทุกคนครับเราต้องเอาของทุกอย่างมาไว้ต้องมาสร้างใหม่นะ นี่ครับบ่อออนเซ็นอะไรอย่างนี้แล้วก็ ที่นอนครับจัดเรียงให้ครบ แล้วก็ตั้งกล่องแค่อันเดียวครับ เสร็จแล้วก็อาหารนี่ก็สำคัญครับ นี่เรามีพันกับอันนึง เพราะเราต้องมีมอนครับมีมอนที่หว่านเมล็ดแล้วก็ ปลูกต้นไม้แล้วก็รดน้ำครับแล้วก็เก็บเกี่ยวนะ ที่นี่ถามว่ามีบอลมอนมาบุกไหมก็มีครับแต่ว่า มันจะมีทางขึ้นแค่ทางเดียวครับเพราะว่ามันสูงมาก <laughs> มันจะมีทางขึ้นทางนี้ครับ ซึ่งผมก็เอากำแพงมา ปะไว้แล้วนะ น้องขึ้นมาไม่ได้ <laughs> น้องขึ้นมาบุกบ้านไม่ได้ครับ สะดวกสบายสุดๆที่นี่แทบไม่ต้องสู้รบกันเลย โดยรวมแล้วต้องสร้างกล่องนะแล้วก็บ่อแช่ออนเซ็นครับ แล้วก็อาหารแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเยอะ แล้วเราก็ได้ฟาร์มแร่อัตโนมัติอย่างเงี้ยหลายๆจุดกระจายกันไป ส่วนรถเข็นอันนี้ก็เหมือนจะทำให้น้องทำงานเร็วขึ้นนะสำหรับขุดเหมืองอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปครับ โอเคครับเรามาที่จุดต่อมานะครับก็คือจุดนี้นะครับ ซึ่งแร่มันก็เยอะอยู่ครับมีอยู่ประมาณ9ก้อนครับทุกคน แต่มอนสเตอร์ก็จะเยอะหน่อยแต่ถ้าเราไม่ตีมันก่อนมันคงไม่ตีเราครับ <laughs> เราสามารถตีกำแพงตีอะไรได้นะเพื่อไม่ให้มอนเข้ามาครับ แล้วก็ถ้าเราจะปักตรงนี้ก็คือเราจะสร้างตัวนี้เลยครับกล่องเปล่า มันสร้างได้3อันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่า ของผมนี่ส่วนตัวแล้ว เหมือนมันจะสร้างได้แค่2จุดนะทุกคน <laughs> เหมือนมันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจ นี่ครับบ้านผมมีแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือสร้างไม่ได้แล้วลองทุกวิถีทางแล้วไม่สามารถสร้างได้จริงๆตรงนี้ก็ฟาร์มได้ครับแต่ข้อเสียก็คือพื้นที่มันลาดเอียงนะ ทำให้เราตั้งของได้ยากนิดนึง โอเคครับเราก็มาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่อยู่บนเนินเขานะ ไม่มี monster ใดๆทั้งสิ้นแต่มาบุกได้อยู่ <laughs> เราฟาร์มถ่านตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้คือจุดฟาร์มถ่านนะทุกคน เราสามารถมาตั้งฐานตรงนี้ได้ครับแล้วก็ทำแบบที่ผมสอนไปตอนแรก เพื่อเป็นการฟาร์มถ่านนะตรงนี้มันจะมีเฉพาะถ่านนะทุกคน แบบมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่ผม mark ไว้เลย แล้วก็จุดตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้เป็นถ่านอย่างเดียว แต่ว่าพื้นที่มันลาดเอียงเลยไม่น่าจะดีเท่าไหร่ครับทุกคนเพราะมันวางของยากเลย ซึ่งเจ้าจุดนี้มันอยู่ตรงนี้ครับผม จุดต่อมาคือตรงนี้ครับจุดใกล้ๆกับถ่านตะกี้ คือจุดตรงนี้เลยครับตรงนี้จะมีแต่แร่นะครับแต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีกำมะถันเกิดครับ1ก้อนให้เราฟาร์ม ตรงนี้จะแถมกำมะถันให้เรา แล้วก็จุดนี้ครับทุกคน จุดนี้จะอยู่สูงมาก สูงสุดๆสูงแบบเห็นทั่วเลยครับ <laughs> สูงไปเห็นแบบทั่วทุกสารทิศ ก็คือจุดนี้เลยครับจุดฟาร์มแร่ตรงนี้มีเฉพาะแร่อย่างเดียวนะครับซึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งครับของที่ตรงนี้ก็คือเขาจะมีถ่านครับ มีถ่านแถมให้เรา ชั้นนี้แต่อยู่คนละชั้นกันนะซึ่งมันฟาร์มลำบากนิดนึง <laughs> หรืออาจจะไม่นิดหรืออาจทำเลจะไม่ดีครับแล้วก็ตรงนี้ครับ ปริมาณถ่านนี่ ให้เราเยอะแน่นอน ซึ่งมันมีตรงนี้อีกครับ มีตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะตรงข้ามกันเลย ซึ่งตรงนี้ให้ถ่านเราเยอะมาก ข้างบนก็เป็นแร่ข้างล่างก็เป็นถ่านครับก็คนที่ตามหาถ่านกันเยอะๆนะครับก็แนะนำเลยจุดนี้ จุดนี้ฟาร์มถ่านได้เยอะมากโอเคครับทุกคน จุดนี้คือจุดที่ดีที่สุดของการเริ่มต้นในการฟาร์มครับผม <laughs> ช่วงการกลางเกมเลยนะเราต้องใช้เยอะมากครับซึ่งตรงนี้นะทำเลตรงนี้มันได้ทั้งสองอย่างเลยครับมันแบ่งดูสิครับสองฝั่งนี้ มันเป็นถ่านข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแร่ข้างหนึ่ง เป็นสิ่งที่เราต้องการนะอันนี้ถือว่าดีมาก จุดฟาร์มตรงนี้ก็คือตรงนี้เลยครับตรงที่ผม mark เอาไว้เดี๋ยวผมจะย้ายจุดฟาร์มตรงนู้นมาตรงนี้นะทุกคนนี่ครับทุกคน เมื่อกี้ระหว่างเราไปพาไปดูนะ <laughs> แป๊บเดียวฟาร์มได้300แล้วโคตรเร็ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับเอาไปเก็บครับ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มแร่ฟาร์มผ่าน ฟาร์มกำมะถันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ก็เป็นจุดที่ดีๆทั้งนั้นเลยอยู่ที่ว่าทุกคนชอบจุดไหนมากกว่ากัน ก็สามารถสร้างเป็นฐานได้ครับ สามารถวาร์ปได้นะ วาร์ปไปฟาร์มอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้ เพื่อการพัฒนาฐานเราให้ดีขึ้นไปครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ